ส่วนมากจะเป็นปลานิลหลุมครับ ยิงสุ่มครับท่านผู้ชม กะว่าเห็นอะไรขาวๆลางๆแล้วก็เราจะยิงสุ่มครับ <laughs>
10 กิโลครับ ดู <laughs> โอ้โหคุณไปยิงมาจากไหนเนี่ย ปลาโดนขายเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ ครับท่านผู้ชม มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ Pharn Diving ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาอีกแล้วครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากครับท่านผู้ชมทางจังหวัดเลย อุณหภูมิตอนนี้ร่วม 40 องศาครับ ไม่ไหวครับท่านผู้ชมต้องหาลงเล่นน้ำครับทริปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหมาย อ่างเก็บน้ำหมานอีกแล้วครับมาทริปนี้มากลางวันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับทริปนี้มา ถึงแล้วครับท่านผู้ชม มาดูสภาพน้ำในทริปนี้ น้ำ จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับน้ำอาจจะขุ่นบ้างครับเนื่องจากฝนตกครับเมื่อวานฝนตกแรงมากครับ ดูจากข้างบนแล้ว น้ำจะ น่าจะใสประมาณ 2-3 เมตรครับท่านผู้ชมดูจากด้านบนแล้วน้ำออกจะขุ่นบ้างครับทริปนี้เดินทางมากับทีมงานนักล่าใต้น้ำเมืองเลยครับมี น้องเบ้นน้องอาร์มแล้วก็น้องอาทิตย์ครับมากัน 3-4 นายครับมาทำภารกิจตามล่าหาของใหญ่อีกแล้วครับโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเอา เรือขี่ล่องไปทางนู้นทาง ห้วยกระทิงครับแล้วก็ ดำดักดำเฝ้าตาม ป่าไม้ลาบที่ตายแล้วครับท่านผู้ชมโอเคครับมาพร้อมกันแล้วเราลุยกันเลยครับ Pharn Diving ครับภาพบรรยากาศใต้น้ำนะครับ ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดินทางไป ทางห้วยกระทิงครับมาแล้วน้องๆทีมงาน <laughs> โชเฟอร์ <laughs> ไปลุยเลย ทางนู้นครับ น้ำจะ ใสบริเวณ น้ำหมานตรงนี้เดี๋ยวเราไล่ดำจากห้วยกระทิงครับท่านผู้ชม ไปลุยเลย let's go
โอ้ น้ำไม่ใสเห็นแค่เงาๆครับท่านผู้ชม นี่ โอ้ โหสุดยอดสุดยอด โอ้ ตัวนี้ก็เห็นเงาๆอีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลาไม่ยอมเข้าใกล้แล้วครับ ใหญ่โอ้โห ยอดเลย ยอด ครับท่านผู้ชม สำหรับ หมายอ่างน้ำหมาน น้ำจะไม่ค่อยใสนะครับท่านผู้ชม ปลาก็ จะไม่เข้ามาใกล้ครับส่วนมากจะเป็นปลานิลหลุมครับ ยิงสุ่มครับท่านผู้ชม กะว่าเห็นอะไรขาวๆลางๆแล้วก็เราจะยิงสุ่มครับ <laughs> ปลาไม่ยอมเข้าใกล้นะครับ โอ้สำหรับทริปนี้ น้องทีมงานดำอยู่ตรงนู้นครับเราแยกกันดำครับแล้วก็ อีกสองคนก็ดำอยู่ฝั่งโน้นครับ เรา แยกกันไปครับท่านผู้ชม สำหรับเทคนิคของผมก็คือ จะดำเฝ้าครับท่านผู้ชมจะดำเลื้อยไม่ได้ครับสำหรับปลาหมายนี้เพราะ น้ำเขาจะไม่ค่อยใสครับ เราจะดำลงไปข้างใต้แล้วก็ จะทำตัวนิ่งๆครับท่านผู้ชมแล้วก็ทำเสียงเรียกครับแล้วก็ รอปลาให้เขาลอยมาหาครับ หมายนี้ เจอแต่ปลานิลครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดำไปทางนู้นอีกสักหน่อยครับเดี๋ยวอีกสัก20 นาทีเดี๋ยวขึ้นครับเดี๋ยว เอาเรือไปรับทีมงาน จากฝั่งนู้นครับ โอเคครับเดี๋ยวยิงอีกสักหน่อยแล้วขึ้นครับ คุยกันต่อเลยครับ Let's go โอ้ย เห็นแค่เงาๆอีกแล้วครับ น้ำไม่ใส โอ้ ยิงสุ่มครับ โอ้สุดยอดเลยหมาย น้ำไม่ใสยอดยอด ครับท่านผู้ชม ดำมาได้สักพัก มาเจอ ปลายี่สก ตายลอยตายครับท่านผู้ชมดูมาดูไซส์ครับ อู้ตัวนี้ ใหญ่มากครับท่านผู้ชมตัวนี้น่าจะมี10 กิโลครับ ดู ตัวใหญ่มากเลย น่าจะโยนเลย ไม่มีร่องรอยครับท่านผู้ชมโดนเบ็ดก็ไม่โดนครับน่าจะโดนยิงมาครับนั่นตัวนี้ ตัวใหญ่มากเลยโอ้โห โอ้แสดงว่ามีตัวครับท่านผู้ชมตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไล่ดำแถวตรงนี้ครับ ตามหาปลา ของใหญ่กันครับท่านผู้ชมไปกันต่อครับ Let's go
ครับท่านผู้ชม มาเจอน้องทีมงานแล้ว ยิงเอายิงเอาเดี๋ยวเราไปสอบถามเขาครับ <laughs> ว่าไงน้องอาทิตย์ โอ้รับคุณละ ไหนอุ้ยคุณโอ้ย ไม่ธรรมดา โอ้ยยกโชว์สูงๆเลย <laughs> โอ้โหคุณไปยิงมาจากไหนเนี่ย ปลาโดนขายเขาหรือเปล่าเนี่ย
โดนไ
<laughs> โอ้สุดยอดเลยท่านผู้ชม
รู้ได้ไง
ว่าแล้วเสียงยิงตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยครับหมายจะเป็น ป่ามายาลาปลาเขาจะตีหลุมปลาหลุมล้วนๆเลยใช่ไหม
หลุมรู้ร้อนเพชร
หลุมล้วนๆเลยเนาะ โอเคท่านผู้ชม น้ำจะไม่ค่อยใสนะครับ มองเห็นแค่ประมาณศอกเนาะ
ชอก
น้องอาทิตย์ <laughs> โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราล่องไปทางไม่กระทิงตรงนู้นครับ หาน้องทีมงานอีก2นายครับ ไป ดูกันต่อแล้วครับ Let's go เจอทีมงานแล้ว ว่าไงทำอะไร ที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร ฮะ เอ็งติงเหรอ
มานไหม
ฮะ
มานไหมทางนู้น
ไม่มาเลย
ได้ยินเสียงยิงตั้ง6 นัดอะ ว่าวเหรอ
<laughs> ฮะ
ยิงว่าวเหรอ
อะไร
ยิงว่าวเหรอ
โอ้ย
หัวแตก
โอ้ยคนนึงอะ ข้างหลังเลย
ยีแต่หัวไม่แตกนะ
โอ้ดูทีมงาน
โอ้โห
เรื่องผา
อันนี้ใหญ่3 ตัว
แน่นอน โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา <laughs> น้องทีมงาน
ยิงว่าวสามนัดทันวะ
ตัวเฮ้
ปลามัน ถึงใส่ยิงมันลอดท้องข้ามหลังไปอยู่
นี่ไงอ่ะ
เอาละ
ดูครับคุณผู้ชม
ไปหนึ่งนี้ยิงได้ตัว
ฮะ
3 ตัว
ฮะ
3 ตัว
ได้กี่ตัวไป
ดาวกว่าอะไรก็6-7 นัดนะ
ปลาหนึ่งสอง
ไปยิงสอง
ดู
ยิงว่าวสอง
มาแล้ว
<laughs>
มันลืนกันโอ๊กว่ะ
ยิงว่าวเดี๋ยวเนอะ
ว่าวนะ
ปลา
โอ้
ว่าวหน้าเฟนนะสามนัด
ทริปนี้
อีหยังวะ
ปลาเขาไม่เข้ามาใกล้ครับท่านผู้ชม
แม่นบ่วะ แม่นบ่วะเนี่ย
อาจจะเห็นแค่ลางๆนิดเดียวเองครับปลา
ลอยไปแล้วหายซับ
น้ำขุ่นด้วยครับน้ำจะใสแค่2 เมตร2 เมตรด้านข้างครับแล้วก็ เราดำอยู่ ตรง 4-5 เมตรน้ำจะขุ่นครับท่านผู้ชมปลาก็ไม่เข้าใกล้ครับ โอเคครับเดี๋ยว ผลงานรวมก็ ยิงมา ล้นถังไปเลยครับท่านผู้ชม
ข้างนี่บ่
ดู <laughs> ปลานิลไซส์ เกือบ2 กิโลครับ กับน้องๆทีมงานนักล่าใต้น้ำเมืองเลย สุดยอดเลย ไป
ได้ฝากยืมบ่ดอนหน้ามายาลาบนะ
ว่าไง <laughs> โอเคครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับสำหรับคลิปดำน้ำยิงปลา อ่างเก็บน้ำหมานครับ ยิงตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงครับท่านผู้ชม ขึ้นแล้วครับ น้ำ จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับ ปลาส่วนมากก็จะเป็นปลานิลหลุมครับท่านผู้ชม ดู น้องทีมงานเขา จกออกมาจากลังเต็มลังเนาะวันนี้ ดูท่านผู้ชม <laughs> ดูไซส์ของปลาครับ โอ้ยแน่นอนจริงๆได้กี่แต้มเนี่ยวันนี้เราทีมงาน
จะมี20 กว่า
20เนาะ <laughs> สุดยอดเลย ดูท่านผู้ชม โอ้ สำหรับ ไม้อ่างน้ำหมานก็เดี๋ยวคงต้องมีแก้มือกันต่อไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอให้น้ำใสกว่านี้อีกหน่อยครับ คงต้องคลิปหน้าคงต้องมาตามหา ปลายี่สกไทยครับเพราะเห็นปลายี่สกไทยขึ้นอยู่กลางน้ำตรงนู้นครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยว ให้น้องๆเขาพักผ่อนเดี๋ยว ถ่ายรูปรวมครับท่านผู้ชมโอเคครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ